สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Tom cherrynursinghome นะครับก็ได้เป็นเกียรติกับท่านนายกสมาคม หรืออาจารย์ฐานุพงศ์ของเราในวันนี้นะครับจะพาเยี่ยมชมน้องๆการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ เราจะมาพบกับท่านนายกสมาคมของเรากันเลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมฐานุพงศ์สุวรรณวรรณวิทย์หรือออีทนะครับ วันนี้นะครับเราเป็นการอบรม Caregiver ของสมาคมของพวกเรานะครับ เป็นรุ่นที่ 13 แล้วนะครับ ต้องบอกว่าคือมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากสังคมผู้สูงอายุเนี่ยครับ มันเกิดปัญหาเรื่องของขาดแคลนของอัตรากำลังนะครับ สมาคมเนี่ยครับเราจึงมีวัตถุประสงค์คือตั้งใจมีความตั้งใจเพื่อที่จะผลิตบุคลากรที่เป็นมืออาชีพเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพในการดูแลผู้สูงอายุนะครับ จึงเกิดสมาคมเรามารวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบรรยากาศของภาคปฏิบัตินะครับ อันนี้เราจะเป็นการสาธิตครับ เป็นลักษณะของการ demon สาธิตของการปฏิบัติ แล้วก็ให้น้องๆได้มีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หลังจากจบภาคทฤษฎีนะครับ น้องๆเขาก็อย่างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของการฝึกปฏิบัติของเรื่องของการฟีดอาหารนะครับ ให้ยาให้อาหารนะครับ ในผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการวัดสัญญาณชีพ การวัดและประเมินสัญญาณชีพ หรือว่าการลง graphic sheet ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะทำงานภายใต้การกำกับควบคุมของพยาบาลวิชาชีพตลอดการอบรมเลยนะครับ มาฝั่งนี้ครับก็จะเป็นการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับ จะไม่ว่าเรื่องของการ suction การทำแผล tracheostomy นะครับ การพ่นยา นะครับ หรือว่าเรื่องของการให้ออกซิเจนเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินในผู้สูงอายุนะครับ การล้าง inner tube นะครับ ก็คือเป็นหัตถการต่างๆนะครับ ก็จะมีพยาบาลวิชาชีพโดยออีทและก็อาจารย์อุบลวรรณกลิ่นชื่น เป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่อยู่ภายใต้การกำกับควบคุมของการสอนตลอดนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ performance ของเด็กครับผม ซึ่งกลุ่ม caregiver เนี่ยครับ นอกเหนือจากที่กลุ่มมีความต้องการเรื่องของผู้สูงอายุแล้ว ก็ยังมีความต้องการเรื่องของพนักงานให้การดูแลเกี่ยวกับเด็กเล็กเช่นเดียวกันนะครับ สมรรถนะฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการป้อนนมป้อนอาหาร การจับน้องเลอพัฒนาการ การให้วัคซีนตามแผนการรักษานะครับ หรือเรื่องของการอาบน้ำ การ tepid sponge เช็ดตัวลดไข้ต่างๆนะครับ ในการพยาบาลเด็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องของหนึ่งสมรรถนะที่มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็จะพบว่าคุณแม่มือใหม่ นะครับ ที่ต้องการ พี่เลี้ยงเนี่ยไปดูแลน้องตั้งแต่แรกเกิดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การอาบน้ำครับผมการอาบน้ำผู้สูงอายุเรื่องของการทำแบบ complete bed bath นะครับการดูแลสายสวนปัสสาวะคนไข้ที่ retain Foley cath นะครับหรือว่าเรื่องของการ flushing การทำความสะอาด perineal care นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของ intermittent cath นะครับซึ่งเป็นสมรรถนะที่พบในผู้สูงอายุมากเลยนะครับ แล้วก็พอมาฝั่งนี้นะครับนี่คือเป็นเวที <laughs> เห็นเวทีไหมครับนี่คือเป็นเวทีของการอบรม Caregiver ภาคทฤษฎีที่เราจบไปแล้ว2วันนะครับแล้วทีนี้คุณครูเนี่ยก็บอกว่า ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยครับมีความจำเป็นมากครับก็คือเรื่องของ3สมรรถนะที่ผู้ดูแลต้องมี เรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องของความรู้ครับคือ knowledge ครับผู้ดูแลต้องมีความรู้เรื่องของการพยาบาลหรือพื้นฐานหรือ daily nursing care ในการดูแลผู้สูงอายุ อันที่สองครับ ผู้ดูแลจะต้องมีเรื่องของทักษะครับผมก็คือเรื่องของ skill นะครับก็คือมีความรู้แล้วก็ต้องทำเป็นนะครับด้วยการที่เรามีโอกาสได้ฝึกฝนหากใครที่ยังไม่เก่งหรือยังทำไม่เป็นสามารถที่จะไปทำงานหรือฝึกงานในสถานประกอบการที่เป็น nursing home ของสมาคมพวกเราได้นะครับและอันที่3เลยที่มีความจำเป็นมากๆนะครับปัจจุบันคือเรื่องของ attitude หรือ attribute นะครับคือทัศนคติหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้ดูแลเนี่ยครับจะต้องมีโดยยึดมาตรฐานหรือคุณลักษณะหรือจรรยาบรรณที่สอดคล้องกับมาตรฐานของการพยาบาลครับอันนี้ก็คือเรื่องของภาพรวมนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการทำงานนะครับตอนนี้เป็นอาชีพที่ขาดแคลนซึ่งมีผู้ขึ้นทะเบียนเพียง 10,000 คนทั่วประเทศ นะครับปัจจุบันมีผู้ดูแลเนี่ยครับขึ้นทะเบียนตาม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยเพียง 10,000 คนเท่านั้นนะครับแต่ผู้สูงอายุเนี่ยครับกำลังจะก้าวเข้ากำลังจะทะลุไปถึงกับ 20 ล้านคนในประเทศไทยนั่นหมายถึงว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าภายจากหลังจากเรียนจบเนี่ยครับ จะมีปัญหาเรื่องตกงานเพราะเป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากในปัจจุบันนะครับจึงอยากจะเชิญเพื่อนๆนะครับหรือลูกศิษย์ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องหรือติดตามผ่านสมาคมนะครับมาร่วมเป็นสมาคมมาร่วมผลิตบุคลากรหรือมาร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมพวกเรานะครับก็ขอเรียนเชิญมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ